SC Asset แท็กทีม สอง หนุ่มสุดฮอต ปอนด์ภูวินทร์ ส่งความสุขส่งท้ายปีกับโปรโมชั่นสุดคุ้มใน SC Asset's Heaven SC Asset แบรนด์อสังหาคุณภาพสูงและมีนวัตกรรมครอบคลุมทุกทำเลในกรุงเทพ พร้อมส่งความสุขส่งท้ายปีกับโครงการบ้านหรูและคอนโดมิเนียมกว่า แปดสิบ โครงการ ในทำเลศักยภาพทั่วประเทศกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ SC Asset's Heaven ดีลดีดีลเทพ จบบูธนี้ไม่มีอีกแล้วครั้งสุดท้าย พร้อมแท็กทีม สอง นักแสดงดาวรุ่งสุดฮอต ปอนด์-ณราวิชญ์ เลิศรัตน์โกสุมภ์ และภูวินทร์ ตั้งศักดิ์ยืน เสิร์ฟความสุขให้ฟินสุดในงานนี้ค่ะ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บครับผมวันนี้ก็สนุกมากๆครับผมก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่เอ่อทาง SC Asset เอ่อชวนพวกเรามาในวันนี้นะครับผมก็
ใช่ครับใช่
เอ่อวันนี้อยู่กันที่สยามพารากอนนะครับผมก็งานจัดตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับก็เอ่อรีบๆมากันนะครับผมเพราะว่าโปรและดีลดีๆแบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆ
ใช่ครับผมใช่ก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ SC Asset นะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสพวกเราสองคนได้มาเจอแฟนๆทุกคนด้วยครับ หลังๆเนี่ยผมอินบ้านจริงๆ ใช่คือผมแบบว่ารู้สึกว่าอ่าด้วยความที่ก่อนหน้าเนี้ยเราอยู่ในเมืองมาเนาะเป็นแบบเป็นตึกแถวอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราสนใจในเรื่องบ้านที่เป็นในลักษณะของแบบเป็นบ้านเดี่ยวแล้วกันใช่ คือผมมาอยู่กับแม่กับน้องแล้วก็คุณยายครับผมก็เลยสนใจบ้านเพราะว่าคือถ้าเกิดได้ซื้อบ้านทั้งทีเนี่ยก็อยากจะซื้อชานเมืองที่แบบว่าทั้งแม่ทั้งน้องทั้งยายแบบอยู่แล้วแบบว่าไม่มีแบบพวกมลพิษมลภาวะแล้วกันใช่ครับใช่จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะ
อืม อยากมีอะไร
ผมอะมีบ้านในฝันคืออยากมีแบบว่าอะไรวะ โรงจอดรถใหญ่ๆ
อ่า
อ่าโรงจอดรถใหญ่ๆแล้วก็แบบว่ามีแบบห้องฟิตเนสอ่าแล้วก็มีห้องสัตว์เลี้ยงครับผมใช่ที่ผมห้องนอนมีอยู่แล้วครับผมอันนี้หมายถึงห้องพิเศษไงห
อ๋อมีแล้ว อ๋อห้องพิเศษ
้องพิเศษที่เติมเข้ามาใช่
อ๋อแสดงว่าตอนนี้รถที่บ้านคือที่จอดไว้มันแน่นหมดแล้วมันเลย
แน่นหมดแล้วใช่ครับ
สิบคัน
แต่ผมมีแค่สองคันแหละครับผมเผื่ออนาคตไงก็ขอให้เราได้แบบเราสองคนมีงานเยอะๆใช่จะได้มี
อ๋อขายกันนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
คือจริงๆแล้วผมชอบทั้งคู่ครับแต่เป็นคนดูทำเลเป็นหลักครับผมคือถ้าโดยส่วนตัวแล้วชอบบ้านมากกว่าแต่ว่าเป็นคนชอบอยู่ในเมืองมากกว่าครับดังนั้น option เรื่องบ้านจะไม่ค่อยเป็นไปได้เท่าไหร่ดังนั้นก็คงต้องเป็นคอนโดครับ ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของคอนโดคือเนื้อที่ครับผมและจำนวนคนที่อยู่
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าเอาจริงๆพอเพิ่มขึ้นไปสามสิบสามตารางขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันก็จะเริ่ม มีที่โปร่งที่จะอยู่คนเดียวได้แล้วแต่ว่าถ้าอยู่กันมากกว่านั้นก็อาจจะต้องเพิ่มเนื้อที่
อืม อืม
เข้าไปครับผมแต่ก็ต้องจัดโซนกันดีๆครับส่วนพวกแบบเอ่อโซน
ห้องนั่งเล่นใช่
เอ่อห้องนั่งเล่นใช่ห้องนอนห้องต่างๆก็ต้องจัดกันดีๆครับ บ้านในฝันของผมก็คือบ้านใจกลางเมืองครับผมเป็นบ้านเดี่ยวใจกลางเมือง ครับผมซึ่งหายากแหละเข้าใจมากๆ
ยากไว้เท่าไหร่เอากี่หลัก ตั้งตั้งไว้เท่าไหร่ถ้าถ้าต้องกลางเมือง
ใช่ ไม่มีตังค์ ฝันไว้เฉยๆครับไม่มีตังค์คือจริงๆแล้วอยากให้มันอยู่ใจกลางเมืองจะได้อยู่ใกล้ๆเพื่อน
อืม
ครับผมแล้วก็เอ่อจะต้องมีที่จอดรถอ่าเอ่อที่ที่เพียงพอที่เราอยู่ได้ทั้งตัวเราพ่อแม่แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็นิดนึง ก็นิดนึงครับก็อาจจะเป็นแบบห้องรับแขกที่สามารถปาร์ตี้ได้ด้วยแล้วก็อยู่กันหลายๆคนได้ด้วย
ได้ด้วยอ่า
ครับผมก็ฝาก SC Asset Heaven ด้วยนะครับ ที่สยามพารากอนชั้นหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะครับจัดกันอย่างเอ่อโปรโมชั่นอย่างเต็มที่นะครับผม
เต็มที่สุดๆครับ
ครับผมมีทั้งลุ้นลดมีทั้งเอ่อส่วนลด
ส่วนลด
เอ่อมีทั้งเรื่องค่าส่วนกลาง มีทั้งเอ่อเรื่องการผ่อนเรื่องดอกเบี้ย
ใช่
ก็มีโปรโมชั่นหลากหลายมากๆเลยนะครับ ก็มาแวะดูกันได้ที่สยามพารากอนได้ครับ
ครับ